ตำนานพุทธวงศ์แห่งภัทรกัป รัศมีแห่งผู้ตรัสรู้ห้าพระองค์ ในความมืดมิดแห่งกาลเวลา มีแสงแห่งปัญญาส่องประกาย กาลอสงไขยหมุนผ่าน ยุคแล้วยุคเล่าที่โลกถูกกลืนกินด้วยความมืดแห่งอวิชชา สรรพสัตว์จมดิ่งอยู่ในสังสารวัฏ หมุนเวียนเกิดแก่เจ็บตาย ไม่รู้จุดเริ่มต้น ไม่เห็นจุดสิ้นสุด แต่เมื่อใดที่สรรพสัตว์มีบารมีพร้อมในการตื่นรู้ มีกุศลมูลที่สั่งสมมาแต่ชาติปางก่อน เมล็ดพันธุ์แห่งพุทธะย่อมผลิบานในภพภูมินั้น และในภัทรกัปอันประเสริฐนี้ กัปที่เราทั้งหลายดำรงอยู่ ได้มีตำนานแห่งผู้รู้แจ้งที่สถิตส่องแสงถึงห้าพระองค์ ประดุจดวงอาทิตย์ห้าดวงที่นำพาสรรพสัตว์ให้พ้นจากมหรรณพแห่งสังสารวัฏ แต่ละพระองค์ทรงเป็นผู้ทรงบำเพ็ญพระบารมีมาตลอดกาลนานนับไม่ถ้วน จนกระทั่งบรรลุพระสัพพัญญุตญาณ ญาณอันรอบรู้ในสัจธรรมทั้งปวง ภัทรกัป แปลว่า กัปอันเป็นมงคล กัปอันเจริญ เป็นกัปที่พระพุทธเจ้าจะเสด็จอุบัติถึงห้าพระองค์ ซึ่งถือเป็นจำนวนมากที่สุดในบรรดากัปทั้งปวง ตามที่บันทึกไว้ในพระไตรปิฎกและคัมภีร์พุทธวงศ์ การที่พระพุทธเจ้าเสด็จอุบัติมากถึงห้าพระองค์ในกัปเดียวกัน นั่นแสดงถึงความพร้อมของสรรพสัตว์ในกัปนี้ แสดงถึงกุศลมูลที่สั่งสมมาอย่างหนาแน่น จนทำให้เกิดดวงประทีปแห่งธรรมส่องสว่างหลายดวงในกัปเดียวกัน มีกัปมากมายนับไม่ถ้วนที่โลกว่างเปล่า ไม่มีพระพุทธเจ้าเสด็จอุบัติแม้แต่พระองค์เดียว กัปเหล่านั้นเรียกว่าสุญญกัป กัปที่ว่างเปล่า มีกัปที่พระพุทธเจ้าเสด็จอุบัติเพียงพระองค์เดียว สองพระองค์ สามพระองค์ หรือสี่พระองค์ แต่ภัทรกัปนี้โชคดีที่สุด เพราะมีถึงห้าพระองค์ นี่คือโอกาสอันหาได้ยากยิ่งของสรรพสัตว์
พระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ในภัทรกัปนี้ มิใช่เป็นเพียงพระนามที่เราท่องจำ แต่คือผู้ทรงบำเพ็ญพระบารมีมาอย่างยาวนาน ทรงบำเพ็ญทานบารมี มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ยอมสละทุกสิ่งเพื่อผู้อื่น แม้กระทั่งพระชนชีพ แม้กระทั่งพระเนตร แม้กระทั่งพระโอรส ทรงบำเพ็ญศีลบารมี รักษาพระศีลจนบริสุทธิ์บริบูรณ์ ไม่มีตำหนิ ไม่มีข้อติเตียน ทรงบำเพ็ญเนกขัมมบารมี ออกจากกามคุณ ออกจากความผูกพันทางโลก ทรงบำเพ็ญปัญญาบารมี พัฒนาปัญญาจนรู้แจ้งในสัจธรรม ทรงบำเพ็ญวิริยะบารมี มีความเพียรไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค ทรงบำเพ็ญขันติบารมี อดทนต่อความทุกข์ยากลำบากทั้งปวง ทรงบำเพ็ญสัจจะบารมี รักษาคำพูดจนสำเร็จ ไม่ผิดคำมั่นสัญญา ทรงบำเพ็ญอธิษฐานบารมี ตั้งมั่นในความปรารถนาอันประเสริฐ ทรงบำเพ็ญเมตตาบารมี มีเมตตาต่อสัตว์โลกทั้งปวง และทรงบำเพ็ญอุเบกขาบารมี มีจิตวางเฉยอย่างถูกต้อง ไม่เอนเอียงไปในทางที่ผิด ครบสมบูรณ์จนถึงพระสัพพัญญุตญาณ พระองค์แรกคือพระกกุสันทพุทธเจ้า พระนามแปลว่า ผู้ทรงมีทอง หรือผู้ทรงงามดุจทอง พระองค์ทรงเป็นพระพุทธเจ้าพระองค์แรกแห่งภัทรกัปนี้ ทรงบำเพ็ญพระบารมีมาอย่างยาวนาน ทรงมีพระชนมายุถึง 40,000 พรรษา ในยุคนั้น มนุษย์มีอายุขัยยาวนาน โลกเจริญรุ่งเรือง ผู้คนมีจิตใจกุศล ทรงตรัสรู้ ณ โคนต้นสิริสา ต้นไม้อันศักดิ์สิทธิ์ที่พระโพธิญาณปรากฏขึ้น มีพระสาวกคู่เอกคือ พระวิทุระเถระ และพระสัญชีวะเถระ ทั้งสองพระองค์เป็นผู้มีปัญญาเฉียบแหลม มีอภิญญาบารมี เป็นแบบอย่างแก่พระสงฆ์สาวก มีอุปัฏฐากคือ พระพุทธิชะเถระ ผู้รับใช้พระพุทธเจ้าด้วยความจงรักภักดี ด้วยความเคารพอย่างสูงสุด ในสมัยของพระกกุสันทพุทธเจ้า พระองค์ทรงแสดงธรรมให้สัตว์โลกจำนวนมากบรรลุมรรคผลนิพพาน ทรงประกาศพระศาสนาให้แผ่ไพศาลไกลกราน ทรงวางรากฐานแห่งพระพุทธศาสนาในภัทรกัปนี้เป็นครั้งแรก พระองค์ที่สองคือพระโกนาคมพุทธเจ้า พระนามแปลว่า ผู้ทรงมีผ้ากาสาวพัสตร์เป็นสีทองงาม พระองค์ทรงเป็นผู้มีพระวรกายงดงาม เปล่งปลั่ง ทรงพระผิวพรรณดุจทองคำ เมื่อพระองค์เสด็จดำเนิน พระรัศมีจากพระวรกายก็ส่องสว่างไปทั่ว ทรงมีพระชนมายุถึง 30,000 พรรษา ทรงตรัสรู้ ณ โคนต้นอุทุมพร ต้นมะเดื่ออันใหญ่โต ที่ร่มเงาแผ่ปกคลุมกว้างไกล มีพระสาวกคู่เอกคือ พระพิโยสเถระ และพระอุตตรเถระ ทั้งสองพระองค์เป็นผู้มีปัญญาลึกซึ้ง สามารถแสดงธรรมได้อย่างลึกล้ำ เป็นที่พึ่งของผู้ศึกษาธรรม มีอุปัฏฐากคือ พระโสธิชะเถระ ผู้มีจิตใจอ่อนน้อม รับใช้พระพุทธเจ้าด้วยความเคารพและความรักอย่างแท้จริง พระโกนาคมะพุทธเจ้า ทรงเป็นที่รักของประชาชน เพราะพระองค์มีพระเมตตาอันยิ่งใหญ่ ทรงแสดงธรรมด้วยถ้อยคำที่อ่อนหวาน ชวนให้สดับ ทำให้ผู้ฟังเกิดศรัทธาและความเลื่อมใส พระองค์ที่สามคือพระกัสสปะพุทธเจ้า พระนามแปลว่า ผู้ทรงแสงสว่าง พระองค์ทรงเป็นผู้ที่พระรัศมีส่องสว่าง เป็นแสงสว่างท่ามกลางความมืดแห่งอวิชชา ทรงมีพระชนมายุถึง 20,000 พรรษา ทรงตรัสรู้ ณ โคนต้นนิโครธ ต้นไทรอันใหญ่โตมีรากแน่น เปรียบเสมือนพระธรรมที่มีรากฐานมั่นคง มีพระสาวกคู่เอกคือ พระติสสเถระ และพระภารทวาสเถระ ทั้งสองพระองค์เป็นผู้มีความเพียรสูง มีสมาธิมั่นคง สามารถนำพาผู้อื่นให้บรรลุธรรม มีอุปัฏฐากคือ พระสัพพมิตตเถระ ผู้เป็นมิตรที่แท้จริงของพระพุทธเจ้า พระกัสสปะพุทธเจ้า ทรงเป็นที่พึ่งของสัตว์โลกในยุคก่อนการเสด็จอุบัติของพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน พระองค์ทรงแสดงธรรมด้วยความเข้มงวด ทรงเน้นเรื่องวินัยและข้อปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ทำให้พระสงฆ์สาวกในสมัยนั้นมีความบริสุทธิ์สูง
และนี่คือจุดที่เราต้องหยุดพิจารณา พระพุทธเจ้าทั้งสามพระองค์ที่ผ่านมา ต่างทรงเสด็จอุบัติในยุคที่มนุษย์มีอายุขัยยืนยาว โลกยังเจริญรุ่งเรือง ผู้คนยังมีจิตใจบริสุทธิ์ กุศลมูลยังหนาแน่น การปฏิบัติธรรมจึงไม่ยากนัก การบรรลุมรรคผลสามารถทำได้โดยง่าย แต่เมื่อกาลเวลาผ่านไป โลกเริ่มเสื่อม อายุขัยของมนุษย์สั้นลง จิตใจเริ่มหยาบกระด้าง กิเลสเริ่มหนาแน่น ความโลภ ความโกรธ ความหลง เริ่มครอบงำใจมนุษย์มากขึ้น กุศลมูลเริ่มเบาบางลง การปฏิบัติธรรมเริ่มยากขึ้น การบรรลุมรรคผลเริ่มหาได้ยากยิ่ง และในยุคนี้ ยุคที่โลกเสื่อมถอยลง ยุคที่มนุษย์มีอายุขัยสั้นเหลือเพียงไม่กี่สิบปี ยุคที่กิเลสหนาแน่นจนแทบไม่มีที่ว่าง พระพุทธเจ้าพระองค์ที่สี่จึงเสด็จอุบัติขึ้น พระองค์ที่สี่คือพระโคตมะพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันที่เราทั้งหลายสักการะบูชา พระนามแปลว่า ผู้เลิศกว่าโค หรือผู้สว่างที่สุดในตระกูล ทรงเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าสุทโธทนะ และพระนางสิริมหามายา เสด็จประสูติในพระนครกบิลพัสดุ์ แคว้นสักกะ ทรงมีพระนามเดิมว่าเจ้าชายสิทธัตถะ ครั้งยังทรงพระเยาว์ พระองค์ทรงเห็นความทุกข์ของสัตว์โลก ทรงเห็นการเกิด แก่ เจ็บ ตาย ทรงเห็นความไม่เที่ยงของสิ่งทั้งปวง จึงทรงมีพระดำริที่จะออกผนวชแสวงหามรรคาแห่งความหลุดพ้น ทรงออกผนวชเมื่อพระชนมายุ 29 พรรษา ทิ้งพระราชสมบัติ ทิ้งพระนางพิมพา ทิ้งพระโอรสราหุล ออกแสวงหาสัจธรรม ทรงบำเพ็ญเพียรอย่างหนักหน่วง ทรงผ่านการทดลองทางฝ่ายกิเลส ทรงผ่านการทดลองทางฝ่ายตบะ ทรงศึกษากับอาจารย์หลายท่าน แต่ไม่พบคำตอบที่แท้จริง จนกระทั่งพระองค์ทรงค้นพบมัชฌิมาปฏิปทา ทางสายกลางที่ไม่หย่อนเกินไป ไม่ตึงเกินไป ทรงตรัสรู้เมื่อพระชนมายุ 35 พรรษา ในคืนเพ็ญวิสาขบูชา ณ โคนต้นพระศรีมหาโพธิ์ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา ตำบลอุรุเวลา ทรงบรรลุพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ทรงรู้แจ้งในอริยสัจสี่ ทรงเห็นปฏิจจสมุปบาท ทรงทำลายกิเลสอาสวะทั้งปวง ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า หลังจากตรัสรู้แล้ว พระองค์ทรงประกาศธรรมจักร ณ ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน แก่ปัญจวัคคีย์ห้าท่านแรกที่กลายเป็นพระอรหันต์ จากนั้นพระองค์ทรงแสดงธรรมตลอด 45 พรรษา ทรงเดินทางไปในที่ต่างๆ ทรงแสดงธรรมให้แก่มหาชนนับแสน นับล้าน มีพระสาวกคู่เอกคือ พระสารีบุตรเถระ ผู้เป็นอัครสาวกทางขวา มีปัญญาเฉียบแหลม และพระโมคคัลลานะเถระ ผู้เป็นอัครสาวกทางซ้าย มีฤทธิ์อิทธิปาฏิหาริย์ มีอุปัฏฐากคือพระอานนทเถระ พระอนุชาของพระองค์ ผู้รับใช้ตลอด 25 พรรษา ด้วยความจงรักภักดี ด้วยสติปัญญาอันเฉียบแหลม ทรงจำพระธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้าได้ทั้งหมด จนกลายเป็นผู้รักษาพระธรรมไว้ให้คงอยู่ ทรงมีพระชนมายุ 80 พรรษา ทรงปรินิพพานที่กุสินารา ท่ามกลางต้นสาละคู่ ทรงทิ้งพระธรรมวินัยไว้เป็นศาสดาแทนพระองค์ ทรงฝากพระสงฆ์สาวกให้รักษาพระศาสนาไว้
ในยุคนี้ อายุขัยของมนุษย์สั้นลง เพราะบาปกรรมและอกุศลกรรมเพิ่มพูน โลกเต็มไปด้วยความทุกข์ ความวุ่นวาย สงคราม ความแตกแยก ความเห็นแก่ตัว แต่ธรรมะที่พระองค์ทรงแสดงยังคงสมบูรณ์บริบูรณ์ ทั้งพระปริยัติธรรม การศึกษาพระธรรม พระปฏิบัติธรรม การปฏิบัติตามพระธรรม และพระปฏิเวธธรรม การบรรลุผลแห่งการปฏิบัติ
และนี่คือสิ่งที่เราต้องพิจารณาอย่างลึกซึ้ง ในยุคที่โลกยังดี มนุษย์ยังมีจิตใจบริสุทธิ์ พระพุทธเจ้าก็ทรงเสด็จอุบัติเพื่อนำทาง แต่ในยุคที่โลกเสื่อมถอย มนุษย์มีกิเลสหนาแน่น พระพุทธเจ้าก็ยังทรงเสด็จอุบัติเพื่อนำทางเช่นกัน นั่นแสดงให้เห็นว่า พระเมตตาของพระพุทธเจ้าไม่เลือก ไม่ว่าสัตว์โลกจะดีหรือเลว จะมีกุศลมากหรือน้อย พระพุทธเจ้าก็ทรงเมตตาเท่าเทียมกัน และแม้ว่าในยุคนี้การปฏิบัติธรรมจะยากกว่า การบรรลุมรรคผลจะยากกว่า แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราไม่สามารถทำได้ เพราะพระธรรมยังคงอยู่ มรรคายังคงเปิด ประตูแห่งอมตะธรรมยังคงเปิดกว้างสำหรับผู้ที่มีธุลีในดวงตาเพียงเล็กน้อย พระองค์ที่ 5 คือ พระศรีอริยเมตไตรพุทธเจ้า พระนามแปลว่า ผู้มีเมตตาเป็นเครื่องประดับ หรือผู้ทรงเมตตาอันยิ่งใหญ่ พระองค์ทรงเป็นพระโพธิสัตว์ที่บำเพ็ญพระบารมีอยู่ในสวรรค์ชั้นดุสิต รอวาระอันสมควรที่จะเสด็จอุบัติในโลกมนุษย์ เมื่อถึงยุคที่มนุษย์มีอายุขัยยืนยาวถึง 80,000 พรรษา โลกจะกลับมาเจริญรุ่งเรืองอีกครั้ง ผู้คนจะมีธรรมะเป็นที่พึ่ง จะมีศีลธรรมสูง จะมีจิตใจบริสุทธิ์ โลกจะปราศจากสงคราม ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ปราศจากความอดอยากขาดแคลน ในยุคนั้นมีพระเจ้าจักรพรรดิพระนามว่าพระเจ้าสังขะ จะครองราชย์อยู่ที่พระนครเกตุมดี เมืองหลวงอันยิ่งใหญ่ โลกจะอยู่ภายใต้การปกครองที่ยุติธรรม ผู้คนจะมีความสุข มีความสงบสุข และในยุคนั้น พระอริยเมตไตรโพธิสัตว์จะเสด็จอุบัติ จะทรงออกผนวช จะทรงตรัสรู้ ณ โคนต้นนาคสันธา ต้นไม้อันศักดิ์สิทธิ์ จะทรงแสดงธรรมจักร จะทรงมีพระสาวกนับแสนนับล้าน จะทรงนำสัตว์โลกให้บรรลุมรรคผลนิพพานเป็นจำนวนมากมาย พระอริยเมตไตรโพธิสัตว์นี้ เมื่อครั้งที่พระพุทธเจ้าของเรายังทรงพระชนม์อยู่ ได้ทรงทำนายไว้แล้วในพระไตรปิฎกว่า จะเป็นพระพุทธเจ้าพระองค์สุดท้ายแห่งภัทรกัปนี้ ว่าจะเสด็จมาปิดตำนานแห่งผู้ตรัสรู้ในกัปนี้ด้วยรัศมีอันยิ่งใหญ่
แต่ก่อนที่พระอริยเมตไตรพุทธเจ้าจะเสด็จมา โลกจะต้องผ่านยุคมืดก่อน พระพุทธศาสนาขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าของเราจะค่อยๆเสื่อมลงตามกาลเวลา ในระยะแรก พระปฏิเวธธรรมจะเริ่มเสื่อม ไม่มีผู้บรรลุพระอรหันต์ ไม่มีผู้บรรลุพระอนาคามี ไม่มีผู้บรรลุพระสกิทาคามี จนกระทั่งไม่มีผู้บรรลุพระโสดาบันเลย ในระยะต่อมา พระปฏิบัติธรรมจะเริ่มเสื่อม ผู้คนจะไม่ปฏิบัติตามพระธรรม จะไม่เจริญสติ ไม่เจริญสมาธิ ไม่เจริญปัญญา จะยึดมั่นในพิธีกรรมภายนอกเท่านั้น และในที่สุด พระปริยัติธรรมก็จะเสื่อมไปด้วย พระไตรปิฎกจะค่อยๆสูญหายไป เริ่มจากอภิธรรมปิฎก แล้วสุตตันตปิฎก และสุดท้ายคือวินัยปิฎก ผู้คนจะลืมพระธรรมคำสอน ลืมพระวินัย ลืมแม้กระทั่งพระรัตนตรัย พระสงฆ์จะเหลือน้อยลง จนกระทั่งไม่มีผู้บวชเลย ผ้ากาสาวพัสตร์จะถูกม้วนเก็บไว้ในตู้ ไม่มีผู้สวมใส่ พระเจดีย์พระวิหารจะร้างไป ไม่มีผู้บูชา ไม่มีผู้ดูแล โลกจะกลับมืดมิดอีกครั้ง สัตว์โลกจะจมดิ่งอยู่ในสังสารวัฏ ไม่มีผู้นำทาง ไม่มีแสงสว่างแห่งธรรม จะมีแต่ความทุกข์ ความวุ่นวาย สงคราม โรคภัย ความแตกแยก ความเห็นแก่ตัว อายุขัยของมนุษย์จะสั้นลงเรื่อยๆ จนเหลือเพียง 10 ปี เด็กอายุ 5 ขวบก็จะแต่งงานได้แล้ว โลกจะเต็มไปด้วยความรุนแรง ผู้คนจะฆ่ากันง่ายดุจดังการล่าสัตว์ จะไม่รู้จักพ่อแม่ ไม่รู้จักครูอาจารย์ ไม่รู้จักผู้ใหญ่ที่เคารพ แต่ในที่สุด เมื่อบาปกรรมถึงจุดสูงสุด เมื่อมนุษย์เหลือน้อยจนแทบสูญพันธุ์ กุศลมูลจะเริ่มผุดขึ้นมาใหม่ ผู้คนจะเริ่มรู้สึกเบื่อหน่ายต่อความรุนแรง จะเริ่มหันมาทำความดี จะเริ่มรักษาศีล อายุขัยจะเริ่มยาวขึ้นเรื่อยๆ จาก 10 ปี เป็น 20 ปี 30 ปี จนกระทั่งถึง 80,000 พรรษา โลกจะกลับมาเจริญรุ่งเรืองอีกครั้ง และนั่นคือเวลาที่พระอริยเมตไตรพุทธเจ้าจะเสด็จมา นี่คือวัฏจักรของโลก วัฏจักรของกัป วัฏจักรของความเจริญและความเสื่อม แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลง คือสัจธรรม
เหตุใดการเสด็จอุบัติของพระพุทธเจ้าจึงเป็นเรื่องสำคัญยิ่งต่อการปฏิบัติธรรมของเราทั้งหลาย เพราะทุกพระองค์ทรงมาเพื่อประกาศสัจธรรมเดียวกัน นั่นคืออริยสัจสี่ ทุกข์ สมุทัย นิโรธ และมรรค ความจริงที่ว่า มีทุกข์ มีเหตุแห่งทุกข์ มีความดับทุกข์ และมีทางดับทุกข์ ทรงแสดงอริยมรรคมีองค์ 8 คือสัมมาทิฏฐิ เห็นถูกต้อง สัมมาสังกัปปะ ดำริถูกต้อง สัมมาวาจา พูดถูกต้อง สัมมากัมมันตะ ทำถูกต้อง สัมมาอาชีวะ เลี้ยงชีพถูกต้อง สัมมาวายามะ พยายามถูกต้อง สัมมาสติ ระลึกถูกต้อง และสัมมาสมาธิ ตั้งใจมั่นถูกต้อง พระนามและพระรูปของพระพุทธเจ้าอาจแตกต่างกันไปตามกาล พระกกุสันธพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ที่ต้นสิริสา พระโกนาคมนพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ที่ต้นอุทุมพร พระกัสสปพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ที่ต้นนิโครธ พระโคตมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์ และพระอริยเมตไตรพุทธเจ้าจะทรงตรัสรู้ที่ต้นนาคสันถา พระนามแตกต่างกัน สถานที่แตกต่างกัน ต้นไม้แตกต่างกัน แต่คำสอนนั้นไม่เคยเปลี่ยนแปลง เหมือนมหาสมุทรที่มีรสเดียวคือรสเค็ม ไม่ว่าจะตักน้ำจากฝั่งไหน จากทิศไหน ก็ได้รสเดียวกัน พระธรรมวินัยก็มีรสเดียวคือรสแห่งวิมุตติ รสแห่งความพ้นทุกข์ ไม่ว่าจะศึกษาจากพระพุทธเจ้าพระองค์ใด ก็ได้รสเดียวกัน การระลึกถึงพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ จึงมิใช่เพียงการท่องจำประวัติศาสตร์ มิใช่เพียงการเคารพ บูชา แต่คือการระลึกว่า ประตูแห่งความหลุดพ้น เปิดอยู่เสมอในกัปอันเจริญนี้ เราผู้ได้เกิดมาในสมัยที่ยังมีพระธรรมคำสอนของพระโคตมพุทธเจ้าหลงเหลืออยู่ ถือเป็นผู้มีบุญบารมีอย่างยิ่ง เราได้เกิดในภัทรกัป กัปที่มีพระพุทธเจ้าถึงห้าพระองค์ เราได้เกิดในยุคที่พระพุทธศาสนายังคงอยู่ ยังมีพระไตรปิฎก ยังมีพระสงฆ์สาวก ยังมีผู้ปฏิบัติธรรม ยังมีผู้บรรลุมรรคผล นี่คือโอกาสที่หาได้ยากยิ่ง โอกาสที่บางชาติ บางภพ เราอาจไม่ได้พบเลย พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า การได้เกิดเป็นมนุษย์นั้น ยากดุจเต่าตาบอดในมหาสมุทรที่แหวกว่ายขึ้นมาโผล่พอดีกับรูแหยกไม้ที่ลอยอยู่บนผิวน้ำ และการได้พบพระพุทธศาสนา ยิ่งยากกว่านั้น เพราะมีกัปมากมายที่พระพุทธเจ้าไม่เสด็จอุบัติเลย เป็นกัปว่างเปล่า เป็นกัปมืด สัตว์โลกจมดิ่งอยู่ในความมืดมิดแห่งอวิชชา ไม่มีผู้นำทาง ไม่มีแสงสว่าง แต่เรามีโอกาส เรามีพระธรรม เรามีมรรคา เราจึงควรใช้โอกาสนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด อย่าปล่อยให้ชีวิตผ่านไปอย่างเปล่าประโยชน์ อย่าปล่อยให้วันเวลาผ่านไปด้วยความประมาท อย่าปล่อยให้กิเลสครอบงำจิตใจ อย่าปล่อยให้โอกาสอันประเสริฐนี้สูญเปล่า จงศึกษาพระธรรม จงปฏิบัติตามพระธรรม จงเจริญสติ เจริญสมาธิ เจริญปัญญา จงรักษาศีล เจริญสมาธิ อบรมปัญญา จงเดินตามรอยพระบาทของพระพุทธเจ้า เดินตามรอยพระบาทของพระอริยสงฆ์สาวก พระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ ทรงเป็นดั่งประทีปที่ส่องสว่างในภัทรกัป ทรงเป็นแบบอย่างอันสูงสุดของการบำเพ็ญพระบารมี ทรงเป็นพระศาสดาที่ทรงค้นพบมรรคาอันประเสริฐ และทรงเมตตาแสดงธรรมให้สัตว์โลกได้ฟัง แต่การฟังเพียงอย่างเดียวไม่พอ เราต้องปฏิบัติ เราต้องเดิน เราต้องก้าวไปบนมรรคา พระพุทธเจ้าทรงเป็นเพียงผู้ชี้ทาง ผู้เดินต้องเป็นเราเอง เมื่อเราระลึกถึงพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ เราจะเห็นว่าการตรัสรู้มิใช่เรื่องไกลตัว มิใช่เรื่องของเทพเจ้า หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราไม่สามารถเข้าถึงได้ แต่คือเป้าหมายที่เราทุกคนสามารถบรรลุได้ ถ้าเรายินดีบำเพ็ญ ยินดีปฏิบัติ ยินดีละกิเลสตัณหาอุปาทาน พระพุทธเจ้าทุกพระองค์เคยเป็นมนุษย์ธรรมดาเหมือนเรา มีกิเลส มีความทุกข์ มีความสงสัย แต่พระองค์ไม่ยอมแพ้ต่อกิเลส ไม่ยอมจมดิ่งในสังสารระ พระองค์ทรงบำเพ็ญบารมี ทรงแสวงหาสัจธรรม ทรงอุทิศตนเพื่อความหลุดพ้น และเมื่อทรงบรรลุแล้ว พระองค์ไม่ได้เก็บเอาไว้เพียงลำพัง แต่ทรงเมตตาแสดงธรรมให้ผู้อื่นได้ฟังด้วย ทรงนำทางผู้อื่นให้ก้าวไปสู่ความหลุดพ้นด้วย นี่คือพระมหากรุณาธิคุณของพระพุทธเจ้า ที่ไม่เพียงแต่ทรงตรัสรู้เอง แต่ยังทรงนำผู้อื่นให้ตรัสรู้ด้วย ไม่เพียงแต่ทรงหลุดพ้นเอง แต่ยังทรงนำผู้อื่นให้หลุดพ้นด้วย
และในยุคนี้ แม้พระพุทธเจ้าจะปรินิพพานไปแล้ว แต่พระธรรมคำสอนยังคงอยู่ พระวินัยยังคงอยู่ พระสงฆ์สาวกยังคงอยู่ ปูชนียสถานยังคงอยู่ เราจึงยังมีโอกาส แต่โอกาสนี้จะไม่อยู่ตลอดไป เหมือนที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่า พระพุทธศาสนามีกำหนดอายุ 5,000 ปี บางคัมภีร์ว่า 500 ปี บางคัมภีร์ว่า 1,000 ปี แต่ไม่ว่าจะเป็นเท่าใด สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือ พระพุทธศาสนาจะเสื่อมลงตามกาลเวลา
ในยุคนี้ เราอยู่ในช่วงท้ายของพระพุทธกาล บางทีอาจเป็นพุทธกาลที่ 2,000 3,000 หรือ 4,000 กว่าปีแล้ว พระปฏิเวธธรรมเริ่มเสื่อมลง ผู้บรรลุพระอรหันต์มีน้อยลง พระปฏิบัติธรรมเริ่มเสื่อมลง ผู้ปฏิบัติอย่างแท้จริงมีน้อยลง แต่พระปริยัติธรรมยังคงอยู่ เรายังมีพระไตรปิฎก ยังมีอรรถกถา ยังมีคัมภีร์ต่างๆ ที่บันทึกพระธรรมคำสอนไว้อย่างสมบูรณ์ เรายังสามารถศึกษาได้ ยังสามารถเรียนรู้ได้ และถ้าเราศึกษาแล้วปฏิบัติตาม เราก็ยังสามารถบรรลุมรรคผลได้ เพราะสัจธรรมไม่เคยเปลี่ยนแปลง มรรคาไม่เคยปิด ประตูแห่งอมตะธรรมยังคงเปิดกว้าง เช่นเดียวกับแสงแรกแห่งอรุณที่ทำลายความมืดมิด ทุกชีวิตก็รอการตื่นรู้ ไม่ว่าจะเกิดในยุคใด ในกัปใด ถ้ามีกุศลมูล มีบารมี มีความพยายาม ก็สามารถตื่นรู้ได้ พระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์เป็นพยานให้เห็นว่า การตรัสรู้เป็นไปได้ ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝัน ไม่ใช่เรื่องจินตนาการ แต่เป็นเป้าหมายที่สามารถบรรลุได้จริง เป็นผู้หลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวง ไม่ต้องหวนกลับมาเกิดในสังสารวัฏอีก การเป็นอุบาสก อุบาสิกาที่ดี รักษาศีลห้า ทำบุญทำทาน เจริญภาวนา ก็เป็นการสั่งสมบุญบารมีไปสู่ความหลุดพ้นในอนาคต ทุกก้าวเล็กๆ ที่เราก้าวไปบนมรรคา ล้วนมีคุณค่า ล้วนนำพาเราเข้าใกล้เป้าหมายมากขึ้น จงตั้งใจมั่นในการปฏิบัติธรรม เพื่อให้ท่านได้เป็นส่วนหนึ่งของพุทธวงศ์ในภัทรกัปนี้ เพื่อให้ท่านได้บรรลุมรรคผลนิพพาน ตามรอยพระบาทของพระอริยสงฆ์สาวก ผู้เป็นที่รักของพระพุทธเจ้า ในความมืดมิดมีแสงแห่งธรรม ภัทรกัปนี้คือโอกาสอันประเสริฐยิ่งของสรรพสัตว์ โอกาสที่มีพระพุทธเจ้าถึงห้าพระองค์ส่องสว่างนำทาง กาลเวลาผ่านไป แต่สัจธรรมไม่เคยเปลี่ยนแปลง ธรรมะคือมหากาพย์ที่ไม่มีวันสิ้นสุด และเราคือผู้เดินอยู่ในมหากาพย์นั้น
เสียงระฆังยังดังก้องในใจ นี่คือเส้นทางที่บันทึกไว้ในใจทุกผู้คน เส้นทางที่พระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ทรงเดินผ่านมาแล้ว เส้นทางที่เปิดกว้างสำหรับเราทุกคน ธรรมะไม่ใช่เพียงเรื่องเล่า แต่คือมหากาพย์ของชีวิต คือการเดินทางของทุกชีวิตจากความมืดสู่แสงสว่าง จากความหลงสู่ความรู้แจ้ง จากทุกข์สู่ความพ้นทุกข์ ขอให้ท่านทั้งหลาย จงเป็นผู้มีปัญญาที่เห็นคุณค่าของโอกาสในการปฏิบัติธรรมในภัทรกัปนี้ ขอให้พระพุทธานุภาพแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ คุ้มครองและนำทางท่านสู่ความพ้นทุกข์ ขอให้ท่านจงเจริญในธรรม เจริญในศีล เจริญในสมาธิ เจริญในปัญญา ขอให้ท่านจงก้าวไปบนมรรคาอันประเสริฐ ก้าวไปสู่ความหลุดพ้น ก้าวไปสู่พระนิพพาน ขอให้แสงแห่งปัญญาส่องสว่างในใจท่าน ขอให้พระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งของท่าน ขอให้ท่านจงพบกับความสงบ ความสุข และความหลุดพ้นที่แท้จริง ตราบเท่าที่กาลยังคงหมุนไป ตราบเท่าที่ธรรมะยังคงดำรงอยู่ในโลก ตราบเท่าที่ยังมีผู้ปฏิบัติธรรม แสงของพระพุทธเจ้าจะยังคงส่องสว่างนำทางสรรพสัตว์ และท่านคือส่วนหนึ่งของแสงนั้น ถ้าท่านยินดีปฏิบัติ ยินดีเดินตามมรรคา ท่านจะกลายเป็นประทีปที่ส่องสว่างให้ผู้อื่นได้เช่นกัน นี่คือมหากาพย์พุทธธรรม นี่คือตำนานแห่งผู้ตรัสรู้ในภัทรกัป นี่คือเส้นทางที่เปิดกว้างสำหรับเราทุกคน ขอให้แสงแห่งปัญญาส่องสว่างในใจท่าน ตราบนิรันดร์